เฮ้ยเพี้ยนมึงคิดว่ามึงใส่ชุดมัมมี่แล้วมึงสดเหรอวะฮะ อันนี้สดหรือว่าเซ็นเข้ามาเอาดีๆเพี้ยน คิดว่าสดเหรอใส่มัมมี่อ่ะมึงคิดว่ามึงตึงเปล่ากูถามเลยเพี้ยน มึงอย่าหาว่ากูคุยนะ
พี่ ฮัลโหลครับ
มึงอย่าว่ากูคุยนะ กูยิงตายมาเป็นร้อยแล้วเพี้ยน ไอ้มัมมี่ที่มึงใส่อ่ะ
โอ้โหครับพี่
เออกูอยากจะคุย ไม่ได้ขี้คุยเลยเพื่อนเออแค่อยากจะโม้เฉย
ผมก็ไม่เท่าพี่หรอก
พี่ซ้ำศพมานักต่อนักแล้วไอ้น้องมัมมี่ไฟอ่ะพี่บอกไว้ก่อนเนอะ
เฮ้ย
ลงนี่เลยลงนี่เลยลงนี่เลยรีบเร็วๆไวๆ มิตรเล่น่ะพี่จะเฉิดฉายเข้าใจไหม
พี่โดดพี่โดดพี่โดดให้หน่อยพี่โดดให้หน่อย
มึงเข้าใจไหมว่าพี่จะเฉิดฉายอ่ะมึงเข้าใจอ่ะมึงเนี่ยอ่ะ
พี่โดดพี่โดด
พี่เปรียบเหมือนเพชรที่อยู่ในตมแต่พี่ไม่ใช่เพชรนะพี่คือตม
คือตก
มึงก็อย่าเออ
พี่เราลงช้าแล้วเนี่ย
ต่อให้ศัตรูเจ้ากี่คิวแค่นั้นเองขอแค่บอกพี่เจ้ากี่คิว เจ้ากี่คิวแค่นั้น ขอแค่น้องพูด จะให้พี่ยิงกี่คิว10โอ้น้อยจังเลย
ขอสัก
ขั้นต่ำต้อง 15น้อยไป
เฮ้ย ตึงไปพี่
อย่างนั้นพี่ไม่เอาละ
เฮ้ย
ถ้า10คิวนี่พี่ไม่รับแล้วพี่รับ15ขึ้นอ่ะ10คิวนี่มันถือว่ามัน basic อ่ะพื้นฐานอ่ะ เข้าใจปะโอ้ยเด็ก Free Fire เขาเล่นกัน10คิวอ่ะเออ เด็ก Free Fire ยังเล่นได้เลยใช่ไหมโอ้ระดับเรา หัวกะทิอยู่แล้ว ขั้นต่ำ15ไอ้น้องเออพูดเราจะหาว่าคุย
พี่ระวังนะระวังนะ
ขอคุยสั้นหน่อย น็อกไปหนึ่งครับ
ผมนึกว่าพี่ดัก
เก็บสองมาสองสยองขวัญ
เว้ย
ไม่ต้องถึงมือน้องพี่เคลียร์ให้เข้าใจไหมโอ้โหจากหนามือ
เว้ ย โอ้ เออข้ามีข้ามีข้ามาพี่ข้ามา
จ้ะ ไม่หลับไม่ง่วงล่วงเฉย
สวยเออ
พี่บอกแล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้รอเก็บของอย่างเดียวไอ้หนู
ผมยังไม่ได้คิวเลยอ่ะ
เดี๋ยวแบ่งให้ไม่ต้องห่วง แบ่งให้อยู่แล้ว เราพวกกันใช่เออเดี๋ยวพี่แบ่งบอทให้
โอ้โห
พี่ยิงบอทไม่เป็นหรอก มันเสียมือพี่มาสองแต่ของครบสโลแกนทีมเรานะ เบอร์หนึ่ง
เราจะไม่ไปแจกเขาใช่ไหม
จะแจกได้ยังไง มาสองแต่ของครบไง เออ
เฮ้ยอย่าไปกลัว
จะไม่มีทีมไหนได้ของของเราเข้าใจไหม
ผมมีพี่อยู่ผมไม่กลัวทั้งนั้น
ไม่มีแน่นอน
เราเปลี่ยนรถไหมตายเลยเนี่ย
จะเปลี่ยนทำไมเอาคันนี้แหละถือว่าเราต่อให้ศัตรูนะเนี่ย เออเดี๋ยวศัตรูมันสู้เราไม่ได้ไงใช่ไหม เออเราก็อ่อนข้อให้ศัตรูหน่อยสิ มาสองแต่ของครบสโลแกนเราอะ ตายนอกหนึ่ง โอ้โห หายสองหายสองนี่ไง
เนี่ย รีเฟกโคตรเวอร์
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจยิงนะเนี่ยถ้าตั้งใจยิงจะขนาดไหน
เนี่ย
มาสองแต่ของครบโกนหมอยนะเด้อตัวเธอ
โคชิ เฮ้ยพี่
อย่าจงยาวลายฮะ
อะไรอ่ะ
เพลงโกนหมอยให้เธอ
ไม่ได้ ผมไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลย
<laughs> โกนหมอยนะเด้อตัวเธออย่าจงยาวลาย ไอ้ยันคันคายไอ้ยันไอ้ตายยามมันแทงดัง เจ้าแวกให้เนียนสัญญาสิบ่เว้าสู่ไผฟัง คงสิลงดัง
เฮ้ยไปรถ ไปรถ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 
ขั้นเจ้าโกนหมอยออกแล้วกุหลาบแดงกำลังบานที่ไอ้ส่งหาว่า
ปกติผมชอบแคมป์นั่นเนี่ยผมอยู่กับพี่ผมบวกตลอด
อะไรนะ
ผม ชอบเล่นอ่ะ
ชอบอะไรนะ ชอบแคม
แคมป์แคมป์
อุ้ยอย่าพูดน่าเกลียดเลย
แคมป์แคมป์แคมป์พี่แคมป์
อ๋อแคมเหรอ
แคมป์ไม่ใช่แคมป์ไม่ใช่แคมป์ไม่ใช่แคมป์
ก็นึกว่าชอบแคม พูดน่าเกลียดบัตรสีบัตรเหลืองมาโถพี่ยิ่งคนอับปีอยู่เราก็อับประมงคลด้วยนะทีก็คิดลึกไปไกลเลย แคมนะ ไม่ใช่แคมนะเออ โอ้โถ ปาด
โอ้พี่
ช่างหรูหราจะเหลือเกินปุ้ย
จบแล้ว เราคันเดิมไปแหละ
พี่ว่าแล้ว พี่ยังไม่ถึงรถเลยมึงโดดซวกหน้าพี่เลยเมื่อกี้เนี่ยอ๋ออยากจะโชว์รถว่างั้น โดดสะบัดหน้ากูเลยนะ ตัดหน้าอย่างไว
ไม่
ทีหลังก็บอกดีๆสิบอกเออพี่ผมขอเปลี่ยนรถหน่อยกลัวพี่ไม่เห็นเหรอนี่ไงพี่เห็นแล้ว มา
ไม่พี่ก็เมื่อกี้ผมจะขับอะ
อ๋อโอเคนายเนมดูคนดิเนมดู งวกดูไหมเอองวกดูงวกดูงวกไซงวกขวาไหมงวกดูงวกดูถ้าเจอคนก็บอกกันนะ
ไม่ดู ดู
เราก็โดดซวกหน้ามันเลยเฮ้ยมีคนทางขวามาไป
เฮ้ย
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 เฮ้ยเอามัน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  มันเสียเส้นแล้วมันเสียเส้นแล้วอยู่หน้าพี่เลย เรียบร้อย
สวย
บอกแล้วมาสองเจ้าของครบเห็นไหม
ตรงนี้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 ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเป๊ะ
จะไม่มีทีมไหนได้ของของเราของเราต้องครบเอาไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆ
เรียบร้อย
ว่าแล้ว
รู้แล้วว่าทีมไหนทีมนี้แหละได้ของของเรา
อยู่นี่แหละ